Say hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเชียร์บอลกับเอิร์นนะคะ วันนี้จะพามารีวิวเสื้อเชลซีปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จะสวยและน่าใสขนาดไหนมารอดูกันเลยค่ะ เสื้อเชลซีฤดูกาลใหม่ได้เปิดตัวมาแล้วนะคะทุกคน และนักเตะเนี่ยแต่ละคนที่ได้สวมใส่หล่อเท่กันทั้งนั้นเลย ซึ่งลวดลายในปีนี้เนี่ยไนกี้ได้ออกแบบให้แตกต่างจากปีที่แล้ว มาแนวเรียบและมีลายแค่เฉพาะช่วงคอเท่านั้น ซึ่งมีแรงบันดาลใจนะมาจากแนวย้อนยุคตอนเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เลย โดยตอนนั้นเนี่ยเชลซีเปลี่ยนฉายาสโมสรจากผู้รับบำนาญนะคะ เป็น The Blues นั่นเอง ซึ่งลายสิงโตบนปกคอเสื้อนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเชลซีนั่นเอง หลังจากโลโก้เก่าเนี่ยเป็นรูปผู้รับบำนาญนะคะ หรือทหารผ่านศึกมาก่อน ซึ่งปีนี้เนี่ยเอิร์นก็ได้ pre-order นะคะ มาจากอังกฤษอีกเช่นเคยในราคาตัวละ สองพันเก้าร้อย บาท ก่อนจะหักภาษีแล้วก็มีค่าสกรีนเนี่ยรวมๆประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ เรียกว่าค่อนข้างแพงเลย แต่เกรดแฟนบอลผู้หญิงเนี่ยไม่มีขายในไทยยังไงก็ต้อง pre-order อยู่ดี โอ้เศร้าเหมือนกัน ความรู้สึกที่ได้ลองใส่นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เบาบางกว่าปีที่แล้วพอสมควรเลย ปีที่แล้วเนี่ยจะมีความหนักกว่าเพราะว่าผ้าดูหนากว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยดูมีความพริ้ว และด้วยความพริ้วนี่แหละค่ะทำให้ยับง่ายกว่าพอสมควรเลย ในส่วนของสปอนเซอร์นะคะยังคงเป็นทรีเช่นเดิม และสปอนเซอร์แขนรอบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเวลฟินเรียบร้อยแล้วนะ ลวดลายตัวเสื้อเนี่ยมาแนวเรียบทำให้สีฟ้าตรงคอเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ สีตรงคอด้านนอกเนี่ยจะมีความเป็นสีขาวลายฟ้า ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นสีฟ้าล้วนมองไปมองมาก็สวยแปลกตาอีกแบบดีเหมือนกันค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะมองยังไงชอบหรือไม่ชอบเสื้อเชลซีฤดูกาลนี้เนี่ยลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะ แต่ไม่ว่าสโมสรของเรานะจะออกแบบมาแนวไหน เราที่เป็นแฟนเชลซีตัวยงก็ต้องจัดมาครอบครองอยู่ดีค่ะ เอ๊ะหรือที่ทำมาเรียบๆแบบนี้เนี่ยเตรียมว่างไว้ติดแชมป์อะไรหรือเปล่านะ ใครสนใจสั่งออนไลน์นะคะ ทางช็อปเชลซีมีจำหน่ายแล้วนะ หรือในไทยเนี่ยก็มีขายแล้วเช่นเดียวกันค่ะ รีบหาซื้อกันไว้เลยนะคะ เผื่อได้แชมป์ขึ้นมาจะหาซื้อยากกันนะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย